แรปโยแรปโยเอ้ยมันมัน อะเดะว่าแต่เสียงอะไรเนี่ย
Girlfriend กดปิดเสียงลำโพง
เอ๊เสียงอะไรนะ อืม
เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลแล้วก็พุ่งไป <laughs> คุณพ่ออย่างแฮเลยคุณพ่อช็อกถึงกับไมค์หลุดมือ เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆกันหน่อยนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นเพียงแค่ตัว demo เท่านั้นนะครับแต่พี่มองว่า mod นี้มันทำได้น่าสนใจมากๆแล้วก็น่าติดตามเอามากๆนะฮะแล้วก็มีแอนิเมชันที่ฮาดีนะก็เลยรีบหยิบมาให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะนั่นก็คือ Friday Night Funkin' vs กับ Speedrunner Mario ในเวอร์ชัน Any Percentage นะฮะซึ่งอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเคยมี Speedrun Mario ในอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเป็นคนละทีมกันนะฮะอันนี้อีกทีมหนึ่งนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วอันนี้เป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับมาเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON ครับผมตอนนี้เราอยู่กันใน week ที่มีชื่อว่า week Mario นะฮะด่านที่มีชื่อว่า Speed ความเร็ว <laughs> เออ Speed Run Mario มาไปดูกันเพลงชื่อว่า Sprint นะฮะ Sprint คือการออกตัวแบบรวดเร็วนะครับมา เอ้ย Boyfriend กำลังร้องเพลงสนุกสนานกับคุณพ่อนะ
แรปโยแรปโยเอ้ยมันมัน girlfriend เชียร์ด้วยเอ้ยสานสัมพันธ์พ่อลูกแล้วก็ลูกเขย อะเดะว่าแต่เสียงอะไรเนี่ย
Girlfriend กดปิดเสียงลำโพง
เอ๊เสียงอะไรนะ อืม
เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลแล้วก็พุ่งไป <laughs> คุณพ่ออย่างแฮเลยคุณพ่อช็อกถึงกับไมค์หลุดมือ เอ้าทะลุมามิติมาริโอเฉยเลย เออ <laughs> ไม่รู้ร้อนรู้หนาวยังเย่นอยู่เฮ้ยมาริโอเปิดทางลับ speedrun มาริโอไง <laughs> มาริโอลากมาแรปที่นี่เลยเนี่ย เฮ้ยฉากสวยอ่ะเห็นฉากด้านหลังมาริโอป่ะสุดยอด เฮ้ยเสียงอย่างแฮ เออ เฮ้ยทำเสียงดีนะ mod นี้ มียิปปี้ด้วย เออ เฮ้ยท่าตลกอะตรงนั้นเนี่ยอย่างกับปีนบันได เห็นตอนที่มันยิปปี้ไหมมันแบบเหมือนลอยอยู่บนกลางอากาศเลยนะ เพลงแบบสดใสสดใสน่ารักน่ารักนะสปรินต์ แต่เวอร์ชันนี้ทำดีมากนะฮะ เสียดายนะมีแค่เพลงเดียวตอนนี้ เออ เย้ Yippee เฮ้ยแอนิเมชันหน้า boyfriend กับ girlfriend อย่างแฮอันนี้ เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อน มันชนะฉันได้ไง นี่เนี่ยไปซะลงรูไปเลย <laughs> เอ้ย แล้วก็กระโดดตามไปนะฮะ แล้วเขาก็ขึ้นว่าอันนี้มันเป็น end ของ demo ตัวนี้นะฮะ ก็น่าจะมีเนื้อเรื่องต่อนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนี่ย เขาบอกว่า plan ในการทำอะไร cool ๆอีกเพียบเลยนะฮะ ขอให้รอติดตามชมกันใน mod นี้ได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดสนใจพวกเขานะฮะ สมัครเข้าไปใน Discord ของพวกเขาได้เลยครับ ก็ขึ้น อยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะ
Thank you so much for playing my game.
<laughs> มีการใส่เสียงพูดมาริโอเข้ามาเรื่อยๆนะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่พี่มองว่าเขาทำได้ดีมากๆ แล้วก็น่าติดตามมากๆนะฮะ เนื่องจากว่ามีการทำแอนิเมชันที่แบบหลากหลาย แล้วก็ดูน่ารักดีด้วย เอ้า ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ มาเดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวเราแวะไปดูที่ free play ก่อนนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงฉากตายหรือเปล่า เดี๋ยวเราแวะไปดูกันหน่อยนะ มา เออพลาดนะฮะ พลาดก็เป็นแบบปกตินะ ตาย เออเฮ้ย what the fuck <laughs> what the เฮ้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ <laughs> ไม่ไม่กระเด็นออกจากกระโหลก boyfriend หรือว่าโดนไมค์กระแทกหัวแตก เดี๋ยวดูแบบภาพช้าดีกว่า เอออ๋อ ไมค์หลุดออกจากมือ boyfriend กระเด็นใส่หัวแตกอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ก็ถือว่าทำฉากตายได้แบบแปลกใหม่ดีนะครับ เอ้า โอเค จบแล้ว mod นี้ vs Speedrun Mario ในเวอร์ชัน Any Percentage ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปนี้สั้นกันหน่อยนะครับ เอาละฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งกันเช่นเคยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON ครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ